สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับพบปะกับช่องบ่าวก๊อตศรีสะเกษครับ อ่ะ อีกหนึ่งคลิปครับพามาชม อันนี้ตู้รถเกี่ยวข้าวนะครับ ชุดนี้ของช่างดนขึ้นนะ ช่างดนกับช่างเอ็มนะครับ ที่เคยลงไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านะ ตอนนี้ก็ ขึ้นที่รอบ ขึ้นลูกนวดแล้วนะครับ ใส่น้ำเรียบร้อย ท้องฟางก็เสร็จแล้วนะครับ ใส่ใบใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตูดขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นตูดขึ้นป่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ขึ้นโครงแล้วครับ โครงอุ้ม กำลังขึ้นโครงเรียบร้อยแล้ว โครงอุ้ม สำหรับ ช่างดนนะครับ ใบนี้ ใบนี้สองคนนะครับ กับช่างเอ็ม งานสะอาดสะอาดครับ เนียนๆ พี่ดนแกทำงานสะอาดนะ พวกรอยชงรอยเชื่อม แกเก็บงานได้ละเอียดดี ตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวพิเศษนะ เป็นตัวแบบปกติเลย ของทางอู่นะ ก็ อยู่ที่ลูกลูกค้าครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าครับพี่น้องว่าสั่งแบบไหนราคาเท่าไหร่นะ ความหนาบางก็ตามที่ลูกค้าสั่งนะ ถ้าสั่งหนา ราคาก็จะตึงขึ้นมาอีกหน่อย นะครับ ถ้าบางราคาก็จะลดมา ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ แล้วแต่คนชอบนะ ตรงนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ดูงานเชื่อม จะไวหน่อยนะสำหรับอาจารย์ ก็สองคนด้วย ข้างในก็ตั้งตะกงตะแกรงเรียบร้อยครับ มาดูงานเชื่อมครับ ก็แกทำมานานแล้วนะ สำหรับพี่ดลนะช่างดล ประสบการณ์ยี่สิบปีน่าจะได้แล้วล่ะ เพื่อยี่สิบกว่าปีสำหรับการทำรถเกี่ยวนะ ประสบการณ์แน่นครับ แน่นปึกเลยล่ะ ทำมานานนะครับ เรื่องประสบการณ์เรื่องความไว อ่ะ ครับผมขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ